ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักท่านด้วยนะครับ นี่ผมมิสเตอร์สกายวีทีวีกันอีกแล้วนะครับผม นี่ผมก็จะมาเล่นมินิเกมสกายวอลอีกเช่นเคยนะครับ โอเคก็ มินิเกมสกายวอลครั้งนี้ก็ บอกได้เลยว่าถ้าผมคิวไม่ได้3ตัวนี่
เยอะจัด
จะร้องไห้เลยเนี่ย
รถนี้ถอดเปล่าลูก
สอบครับสอบอ่านมีสอบอ่าน
ฝรั่งมันจะผัดฉันก็ใส่หมูใส่ไข่ก็พวกเนี้ยหัวหอมเขา
นี
ไม่ใส่หมูนะ
่มาของจัดเต็มปากกระพริบ
ข้าวนะ มันก็ใส่พริกใส่มะนาว
จับปากกระจูใหญ่แม่งกระพริบเออ
แต่ไม่เอาหมู
เดี๋ยวหมูไปแย่แล้วค่ะ
น่าตกใจนะเจี๊ย
ด้วย
นี่ไดมอนด์
จะกิน
อย่าทุบฉันเลยนะเพื่อนนะ แต่ว่าไดมอนด์เป็นของฉันคนเดียว <laughs> เฮ้ยหัวเราะกันไปแล้วแบ้ง เอาหมดอะ นิดเด้ โทษฉันเลยนะเพื่อนนะ เจอ คือ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเก็บแล้ว
ชนะเฉย เย็ดเด้ชนะอีกแล้วท่านผู้ชมครับ
ต้องขาย เจ๊อ้วนบอกไม่ต้องซื้อเดี๋ยวมันจะไปซื้อที่เมืองกาญให้
คิวได้ค่ะ ชนะแต่ไม่คิวได้แค่ตัวเดียวแม่งน่าเล่นไหม
ต้องยากมันเยอะมันบอกว่าต้องซื้อแล้วนะ
แม่งไม่น่าเล่นเลยกูเนี่ยโอเคมา
เอาเมืองกาญมา
เริ่มกันอีกรอบ โอเคโอเคโอเค โอ้ของกากาก็มาครับผม วันนี้ของกากาก็มานะครับผม โอเค ไม่มีของไหม นี่ เฟี้ยวเฟี้ยว มาครับ เกาะเต็มครับผม คราวนี้ก็เต็มครับผม โอเคครับผม ยังมีใครมาตื่นตัวนะ ที่นั่งว่าเอ้ยมึงไปเลยจังวะ ทำไมคนมันเจ๋งอะ อะไรประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับผม
เออตอนน้อยลืมเก็บใบมะกรูดว่ะ พ่อ ลืมเก็บใบมะกรูด
จะเจอ มึงอย่าค้างได้ปะ เอ้ยอย่าค้างได้ไหมเอ่ย เนี่ย นี่ค้างโคตรง่ายเลย What the heck ทำไมผมไม่เอานี่มาวะ อะไรนะ Pickaxe ไม่ pickaxe ดิขวานขวานเหล็กอะเดี๋ยววะ เฮ้นี่ไงละ ขวานต้องนานนะ นี่โอเคโอเค ตัวดับเล็กก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ย เอ้ย เสร็จเรียบร้อยครับผม คิวไว้ได้หนึ่งตัว คนง่ายเนี่ย มีตัวเหี้ยอะไรไหม มีอีกไหมเอ่ย คือมันต้องมี
โอ้ย
มันไม่อยู่ในหมดวะ ไอ้เช็ดแม่น มันอยู่ไหนกันหมดวะ
เอาหมูนะเข้าตู้เย็นนะ
มันไปแอบที่ไหนครับผม ไอ้เหี้ย เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งมึงไม่ยอมลงเลย อีกรอบนึงครับผม นะก็มาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์หรือ subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันที่หน้านะ แล้วก็จุ๊บ